รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเวลาไม่มีวันหยุด อาจจะชุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยวฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour Index Living Mall
พี่ชิปครับตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเบิร์นครับ
ครับ โอ้โห นี่แหละ
เมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ครับผม
เป็นเมืองที่เห็นเขาบอกว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่เพราะเป็นศูนย์กลางการปกครองนะฮะ
ครับ
แต่สำหรับผมนี่มากกว่าเที่ยวเนี่ยชอบทุกเรื่อง <laughs> ก็บอกประชากรของ
<laughs> คือ ครับ
สวิตเซอร์แลนด์ประมาณสัก8 ล้านคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่นี่เขามีกี่มณฑล
ทั้งหมด 26 มณฑลฮะ
26 มณฑลเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อประชากร8 ล้านคนนี่น้อยมากนะเมื่อเทียบกับบ้านเรา
ใช่ครับ
<laughs> กรุงเบิร์นมีอะไรดีฮะ
กรุงเบิร์นก็เป็นที่ตั้งของ
ครับ
ศูนย์ราชการต่างๆนะครับแต่นอกจากนั้นครับพี่ชิปที่กรุงเบิร์นเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องราวของไอน์สไตน์นะฮะ
ฮะ นี่ดีพอดีเลยเนี่ยเห็นเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับหลังนี้แหละครับ
<laughs> สไตล์อ๋อ
บ้านเลขที่ 49 ครับ
ครับ
ที่เราใช่ฮะหลังนี้คือบ้านเลขที่ที่
49
49 เขาบอกว่า
ไอน์สไตน์มีบ้านกี่หลังอ่ะ
บ้าน 5 หลังด้วยกันครับ
เหรอ
นี่คือ1ใน5นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะมีทั้งหมดที่เราสังเกตเนี่ยมี 4 ชั้นถูกไหมฮะแต่บริเวณชั้น
อ๋อ
2 ชั้น 3 เนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นนิทรรศการ
เทศกาลแล้ว
ครับผมแต่นี่คือ1ใน 5 หลังครับ
ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับไอน์สไตน์ที่หรือเปล่า
ยังมีฮะยังมีเรื่องราวอยู่
อ๋อตอนนี้
นะว่ากันว่านะฮะ
ครับ
ทางด้านของไอน์สไตน์เนี่ยพักที่นี่ 2 ปี
2 ปี
ในปี 1903 ถึง 1905 นะครับแล้วในถัดมาเขาก็ได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะฮะ
ครับ โอ้ใช่ใช่ใช่
สำหรับไอน์สไตน์ ครับผม
ใครๆทั่วโลกก็ต้องรู้จักนะ
ใช่ครับ
ก็มาที่นี่มีสิ่งที่ต้องดูอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เห็นเราผ่าน
ครับ
บ่อหมี
บ่อหมี
บ่อหมีมีความสำคัญอย่างไร
คือบ่อหมีเนี่ยเป็นที่มาของเมืองนี้ครับ
ครับ เหรอ
ใช่ครับ
ครับ
ในยุคกลางเนี่ยนะฮะ ในยุคกลางของที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็มีผู้ปกครองนครใช่ไหมฮะและผู้ปกครองนครเนี่ยในการออกไปไล่ล่าสัตว์เนี่ยนะฮะเขาจะได้หมีกลับมานะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับหมีเนี่ยมาจากคำว่า
ครับ เหรอ ครับ
แบรถูกไหมฮะแล้วก็ผวนมาเป็นคำว่าเบิร์น
แบร์ เบิร์น
ครับผม
อ๋อแต่ว่ามาเบิร์นในช่วงนี้นี่เราเบิร์นจริงๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าอากาศร้อนมากปกติคุณกุ้งนี่หน้าตาใสคนนี้เยอะนะฮะ
ครับ
<laughs> มาที่สวิตเซอร์แลนด์ 3-4 วันเนี่ย
ครับ
อากาศร้อนในช่วงเดือนมิถุนายนถือว่าร้อนมากนะครับ
อากาศร้อน ครับผม ครับผม
กรุงเบิร์นเนี่ยเขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีเมืองโบราณนี่
ใช่ฮะอันนี้เขต Old Town ครับ
ย่านโบราณเลย นะ Old Town เลยนะ
ครับผม
Old Town ถึงพูดถึงค่าใช้จ่ายในกรุงเบิร์นนี่ก็คงจะไม่ต่างกับหลายๆเมืองของสวิตเซอร์แลนด์นะแพงมากอย่างที่เราได้ทราบจากคนไทยที่อยู่ที่เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ก็บอกค่าจ้างขั้นต่ำของคนงานที่เนี่ยนะฮะ
ครับ
4,000 ฟรังก์สวิส
โอ้โหสี่แสน
เป็นบ้านเราก็ประมาณเอ้าทั้งเสร็จทั้งสวัสดิการด้วยเนี่ย
โอ้มันน่าจะแสนใช่ไหมฮะ
140,000
โอ้โห
แต่ก็บอกว่าต้องมีสวัสดิการมีค่าตอบแทนมีโอทีจิปาถะเนี่ยในร้านอาหารง่ายๆ
ครับ ครับ
เดือนละ200,000 กว่าบาท
โอ้โห
เราไม่ใช่ชาวสวิสแท้ๆเลยนะฮะขณะ
ไม่น่าเชื่อนะ
เป็นชาวต่างชาติในสหภาพยุโรปที่มาทำงานที่นี่ก็
ครับ
เนื่องจากมีการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเสรี
ครับ
แม้ว่าสวิสจะไม่ได้เข้าสหภาพยุโรปแต่ว่าโอ้โหเรื่องค่าครองชีพนี่แต่ก็ต้องถือว่ามันคุ้มนะเพราะว่าคุณกุ้งคงทราบว่าแม้ประชาชนจะเสีย
ครับ
ภาษีเยอะแต่ว่าสิ่งที่ได้มามันเยอะ
ครับ เยอะใช่
นี่ก็เป็นสิ่งที่
สาธารณูปโภค
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเมืองเบิร์นเดี๋ยวเราจะไปดูที่หอนาฬิกาเขามีดอกไม้สวยๆประดับตลอดเวลานะฮะ
ใช่ระหว่างทาง
นี่ประตูเอ๊ะทำไมมันเป็นเหมือนประตูเก่าแก่นะ มันเป็นศิลปะอะไรเขาครับ
หอประตูนี้แหละฮะ ประตูนี้เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองกรุงเบิร์นนะฮะเพราะว่า
อ๋อเหรอฮะ
เขาอนุรักษ์ไว้ครับพี่ชิประหว่างที่เราเดินมานะถ้าท่านผู้ชม
ครับ เห็นมีอยู่เยอะเลยนะ
จะสังเกตว่าทุกเรือนเนี่ยนะฮะเขาจะมีตัวห้องใต้ดินลงไปนะเดิมทีก็คือใช้ที่อยู่อาศัยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นร้านขายของต่างๆนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ เป็นประตูโบราณใช้งานได้จริงๆนะเนี่ยฮะ
ใช้งานได้จริงครับเปิดปิดนะครับไปยังห้องหรือว่าเป็นชั้นใต้ดิน
ปิดเปิดปิดได้เลยนะฮะ โอ
ของตัวอาคารที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ
้ ใช่มีเยอะบางทีก็เป็นไม้แบบไม้เพียวๆไม่ต้องทาสีเลยอันนี้ยังทาสีบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางงานปิดเหมือนอุโมงค์ยกขึ้นมาได้
ครับ
นะฮะอ๋ออีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเห็นพวกธงนี่อะไรฮะธงนี่แยกหมดธงของ
อันนี้เป็นธงของมลรัฐนะฮะหรือว่าจังหวัดต่างๆที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับผม
ครับ อ๋อที่ว่า26มณฑลนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเขาบอกว่าความจริงแล้วสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย พื้นที่เล็กนิดเดียวนะเมื่อเทียบกับไทยเนี่ย
พื้นที่แค่เพียง 41,000 กว่าตารางกิโลเมตรนะฮะถ้าเทียบกับบ้านเราก็เท่าไหร่พี่
ครับ เล็กกว่าไทยก็ ของเรา500,000 กว่า
ก็น่าจะประมาณสัก12 เท่าเนาะ
12 เท่าแต่ว่าเรื่องของคุณภาพชีวิตนี่
ครับผม
เราตามเขาอีก12 คุ้ม
ครับ
<laughs> เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับแล้วก็ประเทศเรียกว่าโดดเด่นมากในเรื่องของการเป็นกลางเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของคุณภาพชีวิตประชาชน
ครับ ครับ
เนี่ยรถรางรถเห็นว่ามีตั้งรถขนส่งนะครับ
ครับ
รถเขาดูสบายๆนะไม่แออัดยัดเยียดเลยนะฮะแล้วก็มีรถราง รถรางก็น่ารักดีนะฮะ
มีรถแทรมมีทรอลลี่บัสนะครับ
เห็นข้างหลังนี่เป็นอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรเนี่ยตรงนี้เห็นมีเยอะๆเลย
อ๋อตรงนี้แหละฮะใช้ในการ
ครับ
คือในยุคก่อนเนี่ยนะครับประชาชนเองไม่กล้าดื่มน้ำจากแม่น้ำ
อ้าว
นะเราจะเห็นแม่น้ำอาเล่ที่ไหลอยู่นะครับ
ครับ
เนื่องจากด้วยความไม่สะอาดอะไรก็ตามนะก็คงไม่กล้าดื่มฉะนั้นเนี่ยเขาทางด้านของเขาเลยต่อน้ำมาอยู่ตรงกลางของถนนเส้นนี้แล้วฉะนั้นประชาชนก็อาศัยนี่นะฮะ
อ๋อ มีน้ำไหลตลอดจะล้างหน้า
ใช่ครับ มาดื่มน้ำ
ดื่มได้ด้วยเหรอ
ดื่มน้ำได้ครับ
ทุกวันนี้มีคนดื่มไหม
ดื่มครับดื่มจริงฮะเอาขวดน้ำมารอกันครับ
โอ้ แต่พูดถึงความสะอาดของน้ำประปาในสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
ประปาดื่มได้ตั้งนานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดื่มได้
ตามโรงแรมนี่ไม่ต้องซื้อเลยนะฮะ
ใช่
ดื่มจากก๊อกได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะถ้าซื้อแพงมากใช่ไหม
ขวดหนึ่งก็ประมาณสัก1 ยูโรได้
1 ยูโร
40 บาทใช่ไหม
โอ้แต่แปลกเราได้ข้อมูลจากแม่ครัวคนไทยเจ้าของร้านอาหารเนี่ยเขาบอกอาหารทะเล
ครับ ครับ ครับ
ที่สวิตเซอร์แลนด์กลับถูกมากนะ
ไม่น่าเชื่อประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล
กุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ย ไม่ออกทะเลเขาบอกนำมาจากแคนาดา แล้วก็อาหารถูกมากไม่น่าเชื่อว่าเราคิดว่าคุณภาพชีวิต
อ๋อ
ดีเรื่องราคาสินค้าคงจะแพงแต่ว่าอาหารทะเล
ครับ
กลับถูกนะฮะไม่ได้ต่างกับเมืองไทยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับในสวิตเซอร์แลนด์ครับ
อืม อืม ครับ
เดินไม่ไกลก็เห็นแล้วนาฬิกาชัดเจนนะครับนาฬิกานี้เก่าแก่ขนาดไหนคุณกุ้ง
อันนี้เป็นหอนาฬิกานะครับเขาบอกว่าเขานำนาฬิกาดาราศาสตร์มาติดตั้งที่หอแห่งนี้นะตั้งแต่ในปีคศ1530
ครับ อ๋อ โหเกือบ500 ปีแล้วนะ
เกือบ500 ปีครับพี่ชิป
โอ้จะเห็นว่ามีเขาเรียกฮะตัว
นาฬิกาดาราศาสตร์ครับ
มีเขาเรียกตัวการ์ตูนเหรอฮะ
ตัวใช่ฮะตัว ที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีทั้งรูปคนรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยและทุกๆ1
ครับ
ชั่วโมงฮะเขาจะหมุน
อ๋อ
โดยรอบเป็นกลไกของเขาครับ
ก็ยุโรปหลายประเทศก็มี
ใช่หลายประเทศแล้วฮะนาฬิกาดาราศาสตร์
ที่เราไปนะครับถนนย่านนี้ชื่อถนนอะไรฮะเนี่ย
อันนี้คือเนี่ยฮะ
Kramgasse เหรอฮะ
Kramgasse
เป็นภาษาออกทางเยอรมันไหม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่สวิตเซอร์แลนด์ที่เราไปหลายเมืองนี่นะฮะ
ครับ
จะมีภาษารากเหง้าของภาษาเยอรมันเยอะมากนะฮะ
ใช่
มันอยู่ชายแดนติดกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับรากศัพท์มาจากภาษาทางการของที่กรุงเบิร์นเองเนี่ย
ติดทั้งหมด ครับ
ก็เป็นภาษาเยอรมันด้วย
อ๋อ
ครับ
ไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว
เชียร์ทีมชาติไทยถึงขอบสนาม ชมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบทีมชาติไทย เดินทาง 4-7 ตุลาคม พาทุกท่านทัวร์ทะเลทราย เที่ยวดูไบ อาบูดาบี ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง
ไปดูกันสักครั้ง
28,900 บาท สนใจติดต่อสอบถาม
โลกใบ
Dream Destination Tour
เดิมมีความหลัง
02 245 4526-8
เดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว
แม่จะมาคอนโด แม่มา แม่มา เก็บของ เฮ้ย อุ้ยแม่ถึงปากซอยแล้ว เฮ้ยนั่งลิฟต์แล้ว เฮ้ย เก็บได้หมดเลยอ่ะ อืม ดูห้องกว้างดีเนาะ
ชุดห้องนอนคลิก คิดเพื่อชีวิตคอนโด
จะงกอีกปะ ไม่เหลือ
Index Living Mall.
มากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่า โอ มากกว่าเที่ยว แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุดคนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดู
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour Index Living Mall ระบบรางของสวิตเซอร์แลนด์นั้นได้รับการยอมรับว่าเป็นระบบรางที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้นั่งชมวิว รถไฟที่นี่มีหลายขบวนมาก แต่ผมเชื่อว่าท่านที่อยากจะมาสวิตเซอร์แลนด์คงอยากจะทราบว่า แล้วจะจองตั๋วซื้อตั๋วรถไฟก็เรียกว่า Swiss Pass ยังไง เรื่องนี้ต้องให้คุณซุยนะครับจาก G2 Travel ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของการเดินทางในสวิตเซอร์แลนด์เล่าให้ฟังหน่อยว่าการซื้อตั๋วจองตั๋วเนี่ยมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง
ค่อนข้างง่ายมากนะครับผมไม่ว่าเราจะสามารถซื้อได้จากทางเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าจะซื้อจากผ่านบริษัททัวร์ชั้นนำทั่วไปในประเทศไทยนะครับทุกบริษัทเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
สามารถให้คำแนะนำแล้วก็มีการ
ครับ
แจ้งราคาเป็นมาตรฐานนะครับผม
อืม ครับ
ครับ
วิธีการอันนี้เขาเรียกว่า Swiss Pass ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
มันดียังไงครับมัน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
ในแต่ละท่านเนี่ยก็จะมี plan ซึ่งแตกต่างกัน
อ่า
อืม
ซึ่ง Swiss Pass ตัวนี้เนี่ยนะครับผม
อย่างที่เราซื้อมานี่
สามารถให้ปรับให้เหมาะสมกับ plan ของการเดินทางได้นะครับ
ครับ
อย่างของเราเนี่ยคราวนี้นะครับผมเรามีการ plan ไว้ว่า
อ่า
อืม
เดินทาง 3 วันนะครับ
ครับ
อืม
ผมโดยรถไฟ
อืม
เราก็จะซื้อ flexible นะครับ flexi 3 วัน
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดเนี่ยเดินทางกัน 4 วัน 5 วัน
อา
หรือเดินทาง 1 วันแล้วหยุด 1 วัน
ครับ อืม
แล้วเดินทางใหม่อีก1วัน เราก็สามารถปรับ plan ได้ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
สามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ หรือว่าติดต่อกับบริษัททัวร์ใกล้บ้านของทุกท่านได้
อ๋อไอ้คำว่า
นะครับผม
flexible ก็คือว่าจะขึ้นตรงไหนลงตรงไหนได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เหมือนเป็น pass เลยนะครับ
ครับ
นอกจากรถไฟแล้วเนี่ยทาง Swiss Pass หรือว่า
อืม
Rail Pass เนี่ย
ครับ
สามารถใช้ร่วมกับรถโดยสารประจำทางทั่วไป
อ๋อ
รวมถึงเรือด้วยนะครับผมซึ่ง
ครับแล้ว อา
ไม่มีค่าใช้จ่าย
รถรางทุกขบวนในสวิตเซอร์แลนด์ใช้ได้หมดเลย
ใช่ครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเขา
โอ้โฮ
cover หมดเลยจะมีข้อยกเว้นก็คือเป็นรถไฟในเชิงการท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องเสีย
ครับ อา ครับ
ไม่รวม
เงินเพิ่มต่างหากไม่รวมครับคุณบุ๊ค
สมมุติว่าทริปนี้เรามาทั้งหลายเมือง
ครับ
ทั้งซูริก ทั้ง
ลูเซิร์น
อินเทอร์ลาเกนลูเซิร์น
ครับเบรอ
หลายเมือง
เบิร์นเยอะแยะมากมายครับ
3-4วันเนี่ยนะฮะ ราคาตั๋วอยู่ที่ประมาณสัก
ก็อย่างของเราเนี่ย 3
ประมาณ 7 ครับ
3 วัน
วันนะครับผม
ครับ
ก็ถ้าเป็นมันก็จะมี first class กับ second class โดยทั่วไปแล้วอย่างเราซื้อมาเนี่ย191ยูโร
อาใช่ อ๋อ
ครับผมถามว่าคุ้มไหมแพงนะครับแต่ว่าคุ้มครับ
ครับ
เพราะว่าเราเดินทางกันค่อนข้างเยอะมากเลยแต่ละวัน
อ๋อ คิดเป็นเงินไทยง่ายๆครับก็ประมาณสัก7,000
ครับ
บาทนะครับแต่ว่าผมว่าคุ้มนะครับจะไปไหนจะไป
ครับ ครับ
ตามสบายใจเลยอยากไปไหนก็ได้
ครับ
วิธีการขึ้นก็บอกว่าอย่างงี้ครับ
เราสะ
มันมีรถไฟแบบรถไฟความเร็วสูงด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็รถไฟแบบท่องเที่ยวรถไฟแบบการคมนาคมในเมืองเนี่ยนะครับสามารถที่จะขึ้นจะลงได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าบริการรถไฟที่นี่ต้องถือว่าสุดยอดมากนะครับเราเดินทางกันเนี่ย เรียกว่าต้องเจอกับรถไฟหลากรูปแบบมากคุณกุ้ง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงทั้งแม้แต่ ICE ของเยอรมนีก็มาที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีรถไฟ2ชั้นมีทั้งชั้น First Class ชั้น Second Class นะครับบริการไม่น่าเชื่อว่าประทับใจมากนะครับบางจุดบางแห่งเนี่ยเขารู้เราเป็นคนไทยเนี่ยทักทายเป็นภาษาไทยบางที่ก็แจกช็อกโกแลตให้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
แหล่งท่องเที่ยว อย่างเช่นรถไฟขบวนนี้ รูปแบบก็จะแตกต่างนะคุณซุยครับ
ใช่ครับ
จะเป็นรถไฟแบบ open มากกระจกรอบด้านเพื่อที่จะเห็นวิวทิวทัศน์
ครับวันนี้เรานั่งอยู่ที่ Golden Pass นะครับผมก็
ครับ
จะมีกระจกมองวิวทิวทัศน์ซึ่ง
Golden Pass
มันก็จะ
360 องศาดูได้ตลอดนะครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เขาบอกว่าคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ถือความซื่อสัตย์นะ
อืม
เรื่องของการซื้อตั๋วเนี่ยนะครับก็โอเคก็มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตั๋วให้ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่า มีคนที่ซิกแซกไม่ยอมซื้อตั๋วเนี่ยปรับแพงไหม
แพงครับอันนี้เนี่ยเราจะ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่มีตั๋วขึ้นมานะครับเราก็ต้องจ่ายให้กับพนักงานที่ตรวจตั๋วเนี่ย
ครับ
เป็นสองสามเท่าตัวเลยใช่ครับผม
หลายเท่าตัวเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่คุ้ม
อืม
ไม่
เที่ยวให้สบายใจไม่แนะนำเลยนะครับที่นี่เขากฎกติกามารยาทต้องเรียกว่าสุดยอดโดยเฉพาะเรื่องของข้อควรระวังก็คือการเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาอาจจะอนุโลมได้บ้าง
แนะนำครับไม่แนะนำเลยครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นคนชาวสวิสที่โดยสารทุกวันเนี่ย บางกลุ่มบางคณะโดยชั้น First Class เนี่ยเขาจะซีเรียสมากนะฮะทุกคนจะนิ่งเงียบโวยวายไม่ได้เลยนะ
ใช่ บรรยากาศเมื่อวานนะพี่ชิป
ครับผม
ใช่
ถ้าเราอย่างตัวผู้โดยสารที่นั่ง
ครับ
second class เนี่ยก็ยังมีการพบปะพูดคุยกันในระดับหนึ่งแต่พอเราเดินมาที่
อ่า ครับ
first class เนี่ยโดยทั่วไปก็จะเป็นพวก businessman แล้วก็
businessman ใช่
ดูแล้วเขาซีเรียสต่อการทำงานแต่ละวันมากไง
ใช่
ครับใช่
ครับ
ออกแนวเครียดหน่อย
บนรถไฟนี่จะสะดวกสบายมากนะครับจะมีทั้งปลั๊กเสียบ
ครับ อ่า
สามารถติดต่อต่อกับ คอมได้นะครับผม
ครับ การเดินทางด้วยรถไฟในสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะมีแบบทั้งเร็วที่สุดแล้วก็ช้าที่สุดด้วย
ครับ
นะครับไอ้ขบวนที่สำหรับการท่องเที่ยวทัศนศึกษาข้างทางเนี่ยนะฮะก็มีว่าเขาเรียกว่าเป็นขบวนที่ช้าที่สุดในโลก
ครับ
บางทริปเนี่ยนะฮะใช้เวลา8 ถึง 9 ชั่วโมง
ครับ
เดินทางก็ชมวิวทิวทัศน์ลักษณะคล้ายๆกับอันนี้เรียก Golden Pass ไหมฮะ
ครับ
ครับ
คล้ายๆกันนะครับแต่ขณะเดียวกันสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ระบบรางของสวิตเซอร์แลนด์ครับ มีการพัฒนารถไฟความเร็วสูงแล้วก็เป็นรถไฟลอดอุโมงค์ที่
อืม
ยาวที่สุดในโลกด้วยคุณกุ้ง
ครับ
ครับ
ความยาวนี่57 กิโลเมตรนะครับเป็นการเชื่อมต่อระหว่างทางยุโรปฝั่งเหนือฝั่งใต้
คือด้านล่างใช่ไหมฮะหมายถึงว่าอุโมงค์ด้านล่างอืม
ครับ ความลึกจากพื้นดินลงไปเนี่ย 2.3 กิโลเมตร
อืม
ครับ
อุโมงค์กอตทาร์ดเนี่ยนะฮะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
สร้างมาใช้เวลาทั้งหมด 17 ปี
โหนานมาก
ใช่ครับ
17 ปีใช้งบประมาณประมาณ 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมหาศาลมากนะครับ
มากครับ
เป็นอุโมงค์ที่ใช้เงินทุนมหาศาลมากแต่ก็ย่นระยะทางจากเมื่อก่อนนี้นะครับ จากยุโรปฝั่งเหนือฝั่งใต้เนี่ย
ครับ
ลดเวลาการเดินทางไปได้เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็
เพิ่งเปิดเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ
เพิ่งเปิดเมื่อเดือนมิถุนายนต้นเดือนที่ผ่านมาเองนะครับแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยคือธันวาคม
อืม ครับ
ครับ
นะครับจะเห็นว่าบริการรถไฟของสวิตเซอร์แลนด์นั้นนะครับ ทำขึ้นเพื่อรองรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะฮะ
อืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วก็ทุกเครือข่ายระบบรางของสวิตเซอร์แลนด์ทุกจุดท่องเที่ยวเนี่ย
ใช่ครับ
อำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวด้วยการใช้ระบบรางเป็นสำคัญนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าหลายประเทศน่าเอาเป็นอย่างคนไทยเราก็มีนโยบายที่จะสร้างระบบรางนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าหากมาดูงานที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ย มันคงต้องอาศัยพื้นฐานการวางโครงการในระยะยาวนะครับ เสียดายที่เรามีระบบรางแต่ว่าเราก็เลิกไปแล้ว
<chuckles> ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าระบบรางถ้าหากเกิดขึ้นได้ในกทมเนี่ยเหมือนในอดีตนะครับมันจะประหยัด
ครับ
เวลาการเดินทางลดการจราจรลดความสิ้นเปลืองของการใช้เชื้อเพลิงได้เยอะมากนะครับ
อืม อืม อืม
ยุโรปทุกประเทศที่เราเดินทางไปเนี่ยนะครับเราเห็นว่าในตัวเมืองทุกเมือง
ครับ
ยังคงใช้ระบบรางล้วนๆ
อืม
มลพิษก็ไม่มีนะฮะ
อืม
การตรงต่อเวลาก็เป๊ะๆผมว่ามันช่วยลดต้นทุนในการเดินทางแล้วก็สร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีมากสำหรับระบบรางซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีคิดว่าเมืองไทยเราก็มีโครงการแบบนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตคือถ้าหากว่ามีการขยายเมืองเราก็จะมีระบบรางแบบนี้นะครับซึ่งก็อยากจะให้มาดูตัวอย่างที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ใช่
สักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
เชียร์ทีมชาติไทยถึงขอบสนาม ชมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบทีมชาติไทย เดินทาง 4-7 ตุลาคม พาทุกท่านทัวร์ทะเลทราย เที่ยวดูไบ อาบูดาบี ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 28,900 บาท สนใจติดต่อสอบถาม Dream Destination Tour 02 245 4526-8
มากกว่าเที่ยว
แม่จะมาคอนโด แม่มา เฮ้ย โห เฮ้ย เก็บได้หมดเลยอะดูกว้างดีเนอะ
ชุดห้องนอนคลิก คิดเพื่อชีวิตคอนโด
แม่ไม่มา อ้าว
Index Living Mall
มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดู
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour Index Living Mall ถ้าคิดจะใช้บริการระบบรางของสวิตเซอร์แลนด์ในการท่องเที่ยวนี่ต้องตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นมากนะครับเพราะการเดินทางแต่ละจุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไฟชั้น
ครับ เต้นครับ
1 ชั้น First Class นะครับระบบรางในตัวเมืองเนี่ย การเชื่อมต่อนะฮะ
ครับ
ลงปั๊บเนี่ยบางทีมีเวลาแค่2นาที3นาที <laughs> ก็ต้องใช้เวลากันหน่อยนะครับคือถ้าหากพลาดในระบบรางในตัวเมืองเนี่ยถ้าเป็นระบบรางแบบทั่วๆไปไม่ใช่ความเร็วสูงเนี่ยก็อาจจะต้องรอเที่ยวต่อไปสัก
ครับ 10 นาที
10 นาที
15 นาที
ซึ่งถือว่าไม่ซีเรียสเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากตรงเวลาเป๊ะๆมีกำหนดการชัดเจนเนี่ยบางทีบางสถานีต้องวิ่งนะครับ
ครับ
<laughs> นะครับต่อจากที่ขบวนหนึ่งไปขบวนหนึ่งนี่นะครับ
โดยเฉพาะเมืองต่อเมืองนะครับ
ก็เป็นสีสันการเดินทางเมื่อกี้คุณซุยบอกว่าอยากจะมีคำแนะนำเรื่องการเข้าไป
ใช่ฮะ ครับ
จองตั๋วออนไลน์ยังไง
ก็ปกติแล้วนะครับผม เราสามารถเช็คเวลาของรถไฟนะครับได้แน่นอนจากเว็บไซต์
ครับ ครับ
sbb
อืม
sbb
ครับผมสามารถโหลดแอปพลิเคชันไว้ในโทรศัพท์ได้ ซึ่งง่ายสะดวกมากครับ
อ๋อ ครับ
เราแค่ใส่จุดหมายนะครับ
อ่า
อ่า
ที่เราเริ่มต้น
ครับ
แล้วก็ใส่เมืองปลายทางที่เรา
อ่า
อืม
จะไปนะครับผม
ครับ
ทางแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเลือกรถไฟให้เรานะครับผม
อ๋อ ครับ
ว่า
อ๋อต้องต่อขบวนไหนอ่า
ใช่ครับจากเมืองไหนต่อจาก
connecting time เท่าไหร่
ใช่ครับซึ่งสะดวกสบายง่ายมากครับ
อ๋อ
ครับ
ครับจะเห็นว่าอุโมงค์ก็เยอะนะครับตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์
ครับ
ครับ
แม้แต่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างที่จุงฟราวนะครับ
ครับ
จะเห็นว่า มีทั้งสองบรรยากาศนะฮะบรรยากาศแรกคือดูทิวทัศน์อย่างเนี้ยนะครับบรรยากาศที่สองคือนั่งในอุโมงค์ล้วนๆเลยครับ
ครับ
ครับ
<laughs> เกือบชั่วโมงนะครับในอุโมงค์ซึ่งยาวมากแล้วก็มีจุด
ครับ
ภูเขา
แวะพักอันนั้นก็
ครับ
ใช้เวลาก่อสร้างหลายสิบปีนะคุณกุ้ง
ใช่
นะครับเป็นความคิดริเริ่มของคนสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงเกือบไม่ต่ำกว่า50
อ่า
ปีมั้งฮะ
ใช่ครับ
ที่ในการขุดอุโมงค์แล้วก็ เขาเรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่ม เขาเรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่มในการท่องเที่ยวมีการเจาะอุโมงค์โอ้โหหลายอุโมงค์มากนะครับทั้งอุโมงค์น้ำแข็ง
ยั่งยืนนะพี่นะ ครับ
นะครับแล้วก็เรียกว่าไปดูแล้วเนี่ยจะเห็นรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่อลังการงานสร้างมากสำหรับความคิดในการที่จะ ดึงดูดการท่องเที่ยวในหลากรูปแบบครับ บันดาลให้คุณเอี๊ยงมาเจอเพราะคุณเอี๊ยงนี่ชอบรถเก่ามากนะครับ
ผมทิ้งกล้องเลยพี่ทิ้งกล้องเลยให้นุ่นถ่ายแทนเลย
ที่กล้องเลย เรามาที่กลาเซีย 3000 แต่ได้ของแถมคือรถบุกติรถบางคันอายุเก่าแก่กว่า
ครับ
90 กว่าปีคุณเอี๊ยง
นั่นน่ะดิพี่
คันนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ครับ
250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 5 ลิตรนะฮะ
ผมนี่งงเลย
เขาบอกว่าเร็วยิ่งปานจรวดเลยนะฮะแล้วคนที่มาเนี่ยมาจากนานาชาติปีหนึ่งจะจัดทุกปีนะครับปีละครั้งมารวมตัวกันปีนี้
ครับ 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 แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าปีนี้จัดที่นี่แต่ปีอื่นๆอาจจะเป็นที่อื่นๆครับ
ครับ ปีนี้จัดที่นี่ ปีนี้มีรถมาเข้าร่วมเกือบ100 คัน
ครับ
รถแต่ละคันเนี่ยโหคุณเปียกคุณนี้ฮะในฐานะที่คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้รถเก่า
สุดยอดเลยเนาะ <laughs> อันนี้ผมก็เข้าถึงยากนะอันนี้เป็นรถเรียกว่ารถโบราณจริงๆพี่
ครับ คนเมื่อกี้คุยเขาบอกเขามาจากเดนมาร์กแล้วมีจากบางคันมาจากญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
เราไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นรถที่เก่าแก่แล้วก็มีคนรักผู้หญิงก็ขับมานะ
อืม โหเมื่อกี้เท่มากเลยนะพี่ชิปที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาแต่ละคันนี่เรารู้สึกแบบว่าโอ้โหอารมณ์เขาแบบมันคงจะมาเจอเพื่อนนะพี่แล้วก็เพื่อนในคอเดียวกันนะ
เห็นผู้หญิงขับ ใช่ นี่ฮะคันที่ 90อันนั้นคันที่ 41 ก็เป็น
ครับ
International Bugatti นะฮะ
ฮะ
Festival แล้วก็ได้แต่ละปีจะมีนัด
แล้วก็จะเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นด้วยสำหรับงานนี้
แฟนพันธุ์แท้
ถือว่าโชคดีครับ
ผมถามเขาว่า รถเนี่ยซีซีมันขนาดไหน
ครับ
คันที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ย
1,500 ซีซี
ซีซีแล้วก็เก่าแก่เกือบ 90 ปี
ใช่
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะยังคงสภาพแบบนี้ได้นะฮะคุณเอียงโชคดีมาก
ครับ
เพราะวันที่เราเห็นเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการรวมรุ่นของบูกติเลยนี่เขาบอกว่านี่ฮะมอนทรีออล20
ครับ
ถึง 26 เดือนนี้
อ๋อ
มิถุนายนนะครับ
ครับ
ชื่อเต็มๆก็คือ Rencontre International Bugatti 2016
ครับ
คันนี้หมายเลข 56 นะครับเอาสักคันไหมคุณเอียง
โอ้โหอยากได้เหมือนกันนะ นี่มันโบราณมากเลยนะพี่เนาะ
คงไม่ถูกนะฮะรถแบบนี้ราคาน่าจะแพงกว่าเบนซ์แพงกว่ารถ
ผมว่าแพงกว่าเยอะเลยครับ เพราะว่าความหายากเนี่ย
มันมีมูลค่าของมัน
ใช่ใช่
นะฮะผมนึกถึงท่านพีระมากเลยนะครับเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูสักหน่อย
<laughs>
วันนี้ต้องขอบคุณ Dream Destination นะฮะเขาพากันมาแม้แต่ G2 Travel
แล้วก็เอมิเรตด้วย
เขาพามาดูรถเก่า
โอ้โห
โดยไม่คาดฝัน
คุ้มค่าคุ้มค่าผม
นี่คือเสน่ห์
ชอบมาก
ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับวันนี้คุณเอี๊ยงรู้สึกจะดีใจยิ้มทั้งวันฮะ
ครับ
<laughs> ในฐานะแฟนพันธุ์แท้รถเก่า
ครับ
ครับ
วันเวลาไม่มีวันหยุด อาจจะฉุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยว
เชียร์ทีมชาติไทยถึงขอบสนาม ชมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบทีมชาติไทย เดินทาง 4-7 ตุลาคม พาทุกท่านทัวร์ทะเลทราย เที่ยวดูไบ อาบูดาบี ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 28,900 บาท สนใจติดต่อสอบถาม Dream Destination Tour 02 245 4526-8
มากกว่าเที่ยว
แม่จะมาคอนโด แม่มา เฮ้ย โห เฮ้ย เก็บได้หมดเลยอะ ดูกว้างดีเนอะ
ชุดห้องนอนคลิก คิดเพื่อชีวิตคอนโด
แม่ไม่มา อ้าว
Index Living Mall
มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว